สวัสดีจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ ยามมื้อแลง โอ้คือสิบ่ไหว หนาวหนาวหนาว ฟังเสียงลมพี่น้อง ลมแห้ง พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กำลังพากันขี่รถเขาเมีย หน้าย่ายอยู่เทิงๆไหมพี่น้อง กำลังพากันเมีย หนาวเสียงลม ดังวีวีอยู่ เมียบ่ยายเออ <laughs> เออใส่กันแล้วน้องมีนั่งอยู่เทิงเถียง หนาว โอ้ยแต่หน่อยก็บ่ไหวเข้าบ้านแล้ว นั่งอยู่เทิงเถียงอีหลีได้อพี่น้องพุ่น เอออีหยังเนาะ ปงเลงปงเลงเดี๋ยวสิพาลงข้างล่าง เสียงลมเมื่อคืนฝนตกแบบ สนั่นฟันฟืน เออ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 โอ้ขาจัง ป้าดก้าวลงอันอันนี้ไหมเย็นไร ลมแห้ง ไฟสายไปได้ลงมานำ มึงเสียงลมมักม่วงก็เริ่มโล่นหมดแล้ว เริ่มสิบ่ยั่งกันแล้วพี่น้อง เขาเมียหลายคนบ่ละวะ ขั้นละสองคนเป็นบ่หันพ่อใหญ่ก็แม่ใหญ่ มะม่วงเอาถุงห่อไว้ก็สิบ่อยู่แล้วพี่น้อง มันถือกลม ก็สิไปแน่ อุ้ยหนาว ลมแห้งมันแบบมันฝนตก มื้อนี้ขึ้นบ้านตะเว้นอยู่ขึ้นเถียงตะเว้นอยู่ เอาอันนี้คือบ่อันนั้นมาห่อ ถุงนี่ไหม ต้นนี่ บ่ห่อบ่ได้เด้ อันนั้นเป็นเขี้ยอันข้างเงียงพ่อก็เฮ้ย
บวบ
บักบวบ เอาถุงห่อ
ชีวิตหลัง
ห่อไว้พี่น้องเพราะว่ามันนั่นมันล่มไหมมันล่มเดี๋ยวมันสิโล่นเหมือนสิบ่ได้กิน
ต้นนี้ก็จะกินได้กินปีปีนั่นต้นนี้ปีนี้จะได้กิน
อันนี้มันตั้งแต่เกิดบ่
แหละ
เพิ่งจะเกิดปีนี้
เด็กสองปี
หนาว ฟังแต่เสียงโลด สิหนาวหรือบ่หนาว โพน้ำได้สองขันพี่น้อง ไม่อยากเอาขายหนาเจ้าของ พูดเสียง ก่อไผ่ไหม เพื่อนรถเขาเจ้าก็ขี่ไปขี่มาอยู่
ชิวๆเหรออยู่หน้า
ฮะ
ชิวๆ
หอยเอาข้างล่างก็มีแต่
นี่นะครับที่นี่เลย ผลผลิต
ปลูกปลูกปีกายเนาะ
จะบ่เยอะ อืม แต่กับภูมิใจ ปลูกมะม่วงได้กิน
ได้กิน
ได้กินเขาก็ได้ซื้อ
อย่างน้อยก็บ่ได้ซื้อคือว่า
สองปีได้กิน ผล
จักหน่อยปิดไฟใต้เถียงไว้แหน่เด้อเฮ้ย
โอ้เป็นอย่างนี้
ฮะ
มันมีอย่างเราก็หนาว
มันมีรถแปลกๆไหมพี่น้องแต่เมื่อคืนแล้ว แบบขี่ขี่มาแบบบางแห้งนึงแล้วแล้วก็เลยไปจอดอยู่พุ่นจอดอยู่หน้าไปผ่านผ่านไปสองสามไร่นี่ล่ะ แล้วก็เลยออกไปอีก โดนเติบก็ขี่กลับมาอีกขี่บางแห้งได้เป็นรถกระบะ จักมาดีมาหลายเฮาก็ระวังไว้ก่อนนั่นล่ะ วังวังได้หันนี่ก็ขี่ไปแล้วไปจอดอยู่หน้าใกล้กันพักนึงก็ไปอีกแล้วก็ไปอีกจอดอยู่พุ่นบ่ทันได้ออกมาเท่าเดี๋ยวนี้ จอดอยู่หม้องโค้งอยู่สี่แยกสิทางมาหน้าพุ่น คันมาดีก็แล้วไปมาหลายเฮาก็ระวังของเฮาเนาะพี่น้องเนาะจังว่าบ่ค่อยขึ้นนอนแต่เว้นเมื่อคืนพวกน้องบีก็นอนเกือบห้าทุ่มแม่นบ่ เกือบห้าทุ่มแม่นเนาะก่อนฝนตก นอนเมื่อคืน ก็ขึ้นไปเทิงเสียงก็บ่หลับดอกพี่น้องแนวเทิงลมลมแล้วก็ฝน ฝนไฟรถยังๆอยู่ ใช่ไหมเขาเจ้าอีหยัง
โอ้รถเจ้าห่างสุดหรอ
จังว่าแม่นห่างบ่มันคือสองคืนแล้ว ก็ย้านอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะประเทียนน้องบีอยู่หน้าผู้เดียวนี่แล้วเลย บ่เห็นแล้วแม่นบ่ นั่นดาก แม่นบ่แดงๆ พุ่น ดากไฟพ่อใหญ่มั้งพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เขาเมีย
ตาแมว ตาน้องแมว
คันมาดีก็แล้วไปเนาะพี่น้องเฮาก็ระวังไว้ก่อน
เลี้ยงเขาเลี้ยงน่ารัก
แม่นเพราะว่าของเฮาก็อยู่นา จังว่านอนมีแต่ผู้ใดสิว่านั่นก็ซ่างแต่บ่นอนแต่เว้นปานใดเด้พี่น้อง กล้วยกล้วย มึง เพิ่นหนาวห่มให้เอ้ากระปูข้างล่างให้หรอบ่
บ่ ผมว่า
ตุ่มไว้ หนาว <laughs> ก็สิคือคนนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าคล้องคล้องโซ่เพิ่นไว้อยู่บ่อยากให้เพิ่นเป็นคือบักดำ ย้านย้านเพิ่นหนีไปย้านไปถืกยาถือเขาตีถือกันนี่เนาะเวลานำคนถนนก็คืนเฮาบ่เห็นแหมพี่น้อง เจียไปกินยาไปกินอิหยัง ห่มผ้าให้เอาเด้อนี่นี่ ห่มผ้าให้ผ้าข้างล่างกับปูห้องให้นอน คือบ่ขอมใส่หัวให้มันแหน่มันเย็น อื้อนอน นอน เพิ่นอุ่นเพิ่นก็นอนน่ะนะพี่น้อง เพิ่นอุ่น
ตัวนี้ใจดีใจดี
ตุ่มเอา ตุ่มให้เพิ่นเอาเพิ่นก็สิหนาวคือเฮานี่ล่ะก็เลยเอามาสองอันมาตุ่มให้ มื้อนี้ พามาเก็บบรรยากาศ ความหนาว ผู้ใดที่ไปเผชิญอยู่ ทางเหนือก็ลองมาเผชิญทางพี่นำเพื่อ <laughs> เพื่อสิคือกัน แต่ว่าอาจอาจจะบ่สู้ทางเหนือปานใดแต่ว่าก็หนาวคือกันพี่น้อง โอ้ขนาดขนาดบ้านเฮาก็ส่ำนี่แบบ พวกทางไอ้คนคนภาคเหนือเพิ่นเพิ่นสิหนาวส่ำใดเนาะ บัดนี้อยู่อยู่อยู่เทิงดอยอีกอะแหมตะลิโตนเขาเจ้าแหม เออแต่แต่เฮาส่ำนี่เฮาก็ว่าเฮาหนาวแล้ว อยู่เทิงเขาเทิงดอยบัดนี้แบบว่าคันคันเพิ่นขาดแคลนผ้าห่มอิหยังจั่งซี้บ่มีผ้าห่มผ้าหยังจั่งซี้แหมพี่น้องตะลิโตนเพิ่น เทิงลูกเทิงเด็กน้อยเทิงหยังจั่งซี้แหมเห็น มันมีกะเมืองติดตามคลิปแบบรุ่นพี่เพิ่นได้หลายคนที่เพิ่นไปบริจาคเพิ่นอิหยังซี้ล่ะ แต่ว่าคันเฮาสิไปฮอดคือสิบ่ฮอดดอกพี่น้อง ขี่ออกไปนิดๆหน่อยๆน้องบีก็วินแล้ว เมารถเป็น ขนาดเฮาก็ว่าเฮาหนาวส่ำนี่ล่ะ อากาศแบบนี้บัดนี้เทิงเขาเทิงดอยเทิงทางเหนือเพิ่นสิหนาวขนาดใดหั้นเด้
ตัวนี้ไม่หิว
หึ
วันนี้หรอก
ลม
ตัวนี้ครับ
เอาถุงห่อไว้
ปีที่
กับกับอีกอีกอันหนึ่งไหมเขาเจะเอาห่อคือจังถุงหมากแอปเปิลไหมเฮ้ย เออถุงถุงที่เป็นตะไคร่ถุงหมากแอปเปิลไหม เขาเจ้าเอาห่อคือกันเด้ หนาวหนาว บ่พริก กำลังปรุงอีก
สบายสบาย
เย็นเย็น ตอนแรกว่าขั้นขั้นขั้นแม่นฝนบ่ตกน้องบีว่าสิไต่ไฟแมงพอแล้วเอาผ้ายางใส่ให้แล้ว เทียมันได้แมงดาเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกอะนะบัดมันมันกลับมาล่ม มันกลับมาล่มช่วงแต่เช้าพู้นล่ะพี่น้องมันก็ล่มบัดนี้ช่วงแรกมันมาล่มแห้งเลยไต่บ่ได้ ว่าสิไต่ไฟแมงมื้อนี้เทียได้แมงดาไปตำแก้ว ไต่บ่ได้ซ้ำล่มโพด หนาวอีหลี แบบเข้าใจ แบบเพิ่นอยู่ทั้งทั้งทั้งเขาทั้งดอยทั้งทางเหนือเลยพี่น้อง เชียงใหม่เชียงรายเลยอิหยังสิ เขาเจ้าสิหนาวขนาด อิหยัง เสียงลม พูดอ่ะ โอ้ยเสื้อแขนยาวเลยใส่สองสั้นพี่น้อง น้องบีใส่เสื้อสองสั้นเดี๋ยวสิเปิดให้มึงอีกสั้นหนึ่ง พี่อีกสั้นหนึ่งเห็นปะอยู่อยู่ในเสื้อนี่ เสื้อแขนยาวสองสั้น ใส่สั้นเดียวบ่ได้หนาว ข้างน้ำไว้ติ ฮะ เพิ่นสิต้มมาม่าสดน้ำร้อนๆว่าซั่น อันนี้ก็เป็นเสบียงเฮา อันนี้ได้หมูมาอันนี้ข้าวพี่น้องอันนี้ผักเฮาบ่มีเนาะเฮาก็ใส่ใบบักยมต้มใส่แหมแซ่บคือกันลองเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้องใส่ใส่ใส่ยอดมันยอดยอดอ่อนๆยอดบักยมน่ะต้ม ต้มใส่มาม่าอันนี้ก็เป็นมาม่าอันนี้เป็นไอ้ ก๋วยจั๊บที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จรูปมาแล้วเฮาก็มาใส่หมูใส่หยังอีก ใส่ไข่อีกเพิ่นเพิ่นมีเครื่องให้ในนี้เนาะ นี่ เพิ่นก็สิมีเครื่องให้แบบนี้ ถุงยี่สิบห้าบาทพี่น้อง มาต้ม เออหนาว ตุ่มให้เพิ่นก็สิอุ่นตัวเพิ่นแฮ่งนอน อุ่นก็นอนนั่นแหละ หูคักตัวนี้พี่น้องพูดน่ะ ก็สิหนาวคือเฮาจั่งซี้อะเนาะ ปกปกติเฮาคันเป็นไอ้เป็นเป็นหมาแบบธรรมดาเฮาตุ่มสิแล่นหนีเด้พี่น้อง อันนี้ของเวลาเฮาตุ่มให้เพิ่นเพิ่นสิมักในความอุ่น เพิ่นก็สินอน ไปไปก่อนพี่น้องมื้อนี้ เก็บบรรยากาศ เย็นๆหนาวๆมาฝากนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนะพี่น้อง ฝุ่นกล้วย ก็สิหนาวเติบนึงคือกัน พากันนอนอยู่เพิ่น เพิ่นกำลังกินหญ้า โอ้นอนเรียงกันอยู่เพิ่นไฟมันแดงอาจจะมัวแน่ ตัวหนึ่งสองตัวพุ่นนอนอยู่ ตัวแม่เพิ่นกินตัวเอื้อยกับตัวน้องเพิ่นกับมันพุ่น นอนเรียงกันอยู่สองตัวสามตัว ตัวแม่เพิ่นยืนกินอยู่พุ่นน่ะ ไปไปกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำมื้อนี้ เก็บบรรยากาศมาฝากนะ กราบสวัสดีจ้า